ค่ะ แม่กิ่งพามาดูน้องสตูล หลังจากที่เมื่อเช้าเรามีให้ได้ออกไปวิ่งเล่นนอกกรงแล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือ เหมือนจะติดใจค่ะ ดูดูดูจ้องจ้องจ้อง เก่งเก่งเก่ง เหมือนจะติดใจค่ะติดใจกับการออกนอกกรง เมื่อเช้าเนี่ยถ้าแม่กิ่งไม่เอาน้องออกจากนอกกรงแม่กิ่งก็ไม่รู้ว่าน้องแข็งแรงขนาดนี้ ดูนะคะอุ้ยดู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  ทำท่าจะกระโดดใส่พี่ทองก้อน แล้วก็มานอนหงายผึ่งหงายท้องแบบนี้ค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูมากมายเลย เห็นน้องเมื่อเช้านี่น้องมีความสุขมากๆเลยค่ะ แล้วก็วันนี้เท่าที่แม่กิ่งดูก็คือน้องแบบแข็งแรงมาก แข็งแรงมากๆเลยค่ะดีดดอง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  เห็นแล้วชื่นใจค่ะแม่กิ่งเห็นเมื่อเช้าแม่กิ่งหายเหนื่อยเลย แล้วก็แม่แม่ FC ก็คงจะคิดเหมือนแม่กิ่งเนาะ แล้วก็ดีใจชื่นใจหายเหนื่อยกับอาการของน้องที่เราได้เห็น แล้วยิ่งตอนนี้ น้องจะดูคึกคักกว่าผิดปกติค่ะ ดูนะคะ ดูการเดินการเหินกระโดดของน้องเนี่ยจะแข็งแรงมาก ไม่เอาพี่ทองก้อนอย่าถูถ่ายลูก ส่วนพี่ๆเขาก็เล่นกันในกรงค่ะ เล่นกันสนุกสนานเหมือนเดิม แต่ตอนนี้เราดูสตูลก่อนดีกว่า มี FC ถามแม่กิ่งมาในคอมเมนต์ค่ะว่า ทำไมพุงน้องป่องจังเลย พาน้องไปโรงพยาบาลดีไหมบางท่านก็แนะนำอยากให้พาไปโรงพยาบาลแล้วก็บางท่านก็แนะนำโรงพยาบาลดีๆมาให้ค่ะ แม่กิ่งก็ต้องกราบขอบพระคุณ FC ทุกๆท่านนะคะที่คอยแนะนำโรงพยาบาลดีๆให้น้องแล้วก็ มีบอกว่าน้องอยากให้น้องไปโรงพยาบาลรักษาค่ะ แต่ทีนี้แม่กิ่งก็อยากจะบอกว่า คือน้องอยู่โรงพยาบาลมา5 วันแล้วค่ะ คือหมอตรวจเช็คอย่างของน้องหมดแล้วว่าน้องณตอนนั้นน้องเจออะไรบ้างมีเชื้ออะไรบ้างในตัว เท่าที่หมอตรวจเดินตอนนั้นก็คือติดเชื้อในกระแสเลือด แล้วก็มีเลือดจาง แล้วก็มีพยาธิค่ะ แล้วก็มีตับมีอีกหลายอย่างค่ะที่ตอนนั้นที่หมอเจาะน้องตรวจเนี่ย เจอสารพัดโรคเลยค่ะตอนที่อยู่โรงพยาบาล แล้วก็ ยิ่งฟังยิ่งหดหู่ค่ะ ฟังแล้วก็หดหู่มากจนแม่กิ่งกับแม่เกียงก็เลยตัดสินใจกันว่า เราเอาน้องมารักษาบำบัดเองที่บ้านดีกว่า เพราะว่าถ้ายังให้น้องอยู่โรงพยาบาลอยู่แล้ววันๆคุณหมอแจ้งแต่ว่า น้องอาการเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ที่มันแบบว่ารุนแรงรุนแรงค่ะแล้วก็ต้องคอยเจาะน้องตรงโน้นตรงนี้ อย่างที่เราเห็นเนาะสีขาน้องก็ถูกเจาะหมดแล้ว เพราะน้องต้องให้น้ำเกลือนู่นนี่นั่นแต่ทีนี้ จนถึงขั้นสุดที่หมอบอกว่าจะเจาะคอน้องเนี่ยค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าน้องยังเล็กมากแล้วก็รับไม่ไหว ที่น้องจะต้องถูกเจาะคอให้น้ำเกลือทางคอ แม่กิ่งกับแม่เกียงก็เลยตัดสินใจ ว่าเราเอาน้องมาดูแลบำบัดน้องที่บ้านเองดีกว่า ถ้าน้องจะเป็นอะไรไปก็ขอให้น้องเป็นที่บ้านและได้เห็นพี่ๆน้องๆเขา ได้มีความสุขกับพี่ๆน้องๆเขาที่บ้าน ดีกว่าที่เราปล่อยให้น้องอยู่โรงพยาบาลแล้วก็รอวันที่คุณหมอ โทรมาเรียกให้ไปรับร่างน้อง อันนี้คือความคิดของแม่กิ่งกับแม่เกียงที่คิดณตอนนั้นนะคะ นั่นแหละค่ะก็เลยตัดสินใจเอาน้องมารักษาที่บ้าน แล้วน้องก็เป็นแมวเก้าชีวิตจริงๆค่ะ พอเอาน้องมารักษาที่บ้านน้องก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ เริ่มดีขึ้นเริ่มแข็งแรงขึ้นตามสเต็ปตามที่ FC ได้เห็นได้ดูคลิปกันมาเนาะ ว่าน้องค่อยๆฟื้นทีละนิดทีละนิดทีละนิด แล้วก็พอวันนี้ที่แม่กิ่ง ได้เอาน้องออกมาวิ่งเล่นกับพี่ๆน้องมีความสุขมากเลยค่ะ แล้วก็วันนี้น้องก็ดูนะคะวันนี้น้องก็ดูแบบแข็งแรงมาก แข็งแรงสดใสมากเลยค่ะ มีความสุข แล้วก็ที่พุงน้องป่องเนี่ยเป็นเพราะว่า หนึ่ง น้องเป็นแมวที่ผิวบางด้วยค่ะ ท้องน้องนี่จะบางมากก็ไม่ใช่แต่น้องบางค่ะพี่ๆของน้องก็บางเพียงแต่ว่าขนปิดไว้แต่ของน้องสตูลเนี่ยขนตรงท้องไม่มีค่ะ ไม่มีขนตรงท้องมันก็เลยเห็นชัด ของพี่ๆเขาก็จะเห็นเส้นเลือดเหมือนกันก็คือพุงป่องทุกตัวค่ะ สี่พี่น้องเนี่ยพุงป่องทุกตัวคิดว่าพยาธิน่าจะมาจากแม่เขา เพราะว่าแม่กิ่งถามคุณหมอแล้วว่าพยาธิเนี่ยทำไมแมวเด็กเขายังพยาธิมีเยอะอย่างนี้หมอบอกว่าน่าจะเกิดจากแม่มันก็ติดมาจากนมแม่ค่ะ มันก็เลยทำให้เด็กๆทุกตัวมีพยาธิ ก็แล้วแม่กิ่งก็มีถามคุณหมอแล้วว่า แล้วน้องเนี่ยจะถ่ายพยาธิยังไง เพราะเราก็อยากจะพยายามถ่ายพยาธิให้น้องเรื่อยๆค่ะ คุณหมอก็บอกว่า2 อาทิตย์ค่อยถ่ายที แต่ว่าสำหรับสตูลเนี่ยน้องยังเพิ่งฟื้นตัวเพิ่งจะเริ่มแข็งแรงแม่กิ่งก็อาจจะดูอีกทีนึงอาจจะปรึกษาหมออีกทีนึงว่า น้องจะถ่ายได้อีกเมื่อไหร่แต่ส่วนพี่ๆเขาเนี่ย เดี๋ยววันอังคารนี้ค่ะแม่กิ่งจะเอาเด็กๆทั้ง3กุมาร พี่ของสตูลไปฉีดวัคซีนค่ะ ไปฉีดวัคซีนแล้วก็ถ่ายพยาธิ เพราะว่าตอนนั้นน้องถ่ายมาวันที่30น้องถ่ายพยาธิกันมาเมื่อวันที่30ก็เดี๋ยวจะเอาไปถ่ายพยาธิอีกรอบน่าจะได้แล้ว แต่ส่วนสตูลเดี๋ยวแม่กิ่งจะปรึกษาหมออีกทีหนึ่งนะคะ แม่กิ่งคิดว่าถ้าถ่ายพยาธิให้น้องเรื่อยๆค่ะแล้วให้ร่างกายน้องฟื้นฟูขึ้นเรื่อยๆน้องแข็งแรงขึ้นมันก็น่าจะค่อยๆดีขึ้นค่ะ เพราะว่า ตอนนี้เท่าที่แม่กิ่งสังเกตเนี่ย คือพอเวลาน้องเล่นเหนื่อยๆแล้วน้องก็จะ พอถึงเวลาที่น้องต้องนอนเนี่ย น้องก็จะหลับได้ดีค่ะ น้องจะหลับได้ดีมากขึ้นน้องจะไม่นั่งหลับเหมือนแต่ก่อน น้องจะนอนแผ่หลาเลย อย่างวันนี้ก็เหมือนกันเมื่อเช้าที่แม่กิ่งเอาน้องออกไปเล่น แต่พอตกช่วงบ่ายช่วงเย็นเนี่ยค่ะแม่กิ่งมาแอบดูน้องก็จะนอนหลับสบายโดยที่ไม่ต้องลืมตาค่ะ ก็คือนอนหลับแผ่หลาแล้วก็น้องก็ยังแบบ สดชื่นแจ่มใสแข็งแรง แม่กิ่งเองก็ต้องกราบขอบพระคุณ FC ทุกๆท่านที่คอยเป็นห่วงน้องนะคะ ยังไงก็ช่วยแม่กิ่งดูแลน้องด้วยนะคะมีอะไรก็บอกกล่าวแนะนำมาได้ค่ะ สิ่งไหนที่มันเหมาะสมกับน้องแม่กิ่งก็จะนำไปใช้ค่ะ แล้วก็บางท่านก็ถามแม่กิ่งมาว่าแล้วผ้าน้องไปไหน ผ้าห่มของน้องหายไปไหน พอดีผ้าห่มของน้องแม่กิ่งเอาไปซักค่ะ เอาไปซักมันยังไม่แห้ง ก็เลยยังไม่ได้เอามาให้น้อง แม่กิ่งเอาผ้าห่มกับตุ๊กตาไปซัก ดูนะคะ ถึงแม้จะอยู่ในกรงก็ยังสดใสได้ค่ะสดใสร่าเริง เมื่อเช้านี้วิ่งเก่งมากค่ะวิ่งดุ๊ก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  เหมือนพอเขาได้วิ่งมากขึ้นได้เล่นมากขึ้น ขาน้องก็ดูมีแรงมากขึ้นค่ะ มีแรงแข็งแรงมากขึ้น เห็นแล้วชื่นใจ แม่กิ่งหายเหนื่อยเลยค่ะเห็นน้องเมื่อเช้านี้ ดูปุ้งปังปุ้งปังดูหูไว หูไวตาไว หูไวตาไวนะลูกฮะ หางน้องก็ไม่ได้เกิดกลางแล้วนะคะ เริ่มขนฟูแล้วค่ะขนเริ่มฟูแล้ว แต่ตอนนี้ขอเล่นบอลก่อนแม่ แล้วก็วันนี้แม่กิ่งก็ จะมาบอก เล่าให้ FC ฟัง อีกเรื่องหนึ่งก็คือวันนี้แม่กิ่งจะมีสมาชิกใหม่มาเพิ่มอีกแล้วค่ะ จะมีสมาชิกใหม่ตัวน้อยมาเพิ่มอีกแล้วพอดีหลานของแม่กิ่งลูกแม่เกียงอะค่ะ เพื่อนเขาที่ทำงานเก่า เขาไปเจอแมวน้อยอยู่ในใต้ท้องรถค่ะ อยู่ในใต้ท้องรถ เขาก็เลยช่วยน้องออกจากใต้ท้องรถทีนี้เขาก็เป็นยังเด็กเด็กวัยรุ่นที่ยังต้องทำงานอยู่ไม่มีใครดูแล เขาก็เลยจะให้หาบ้านให้ ทีนี้แม่กิ่งก็เลยคิดไปคิดมาเห็นน้องตัวคนตัวเดียวสงสาร แม่กิ่งก็เลยว่าแม่กิ่งจะรับเลี้ยงไว้เองค่ะ เดี๋ยวยังไงแม่กิ่งจะลงให้ดู ท้ายคลิปนะคะว่า น้องมาจาก ที่ที่น้องอยู่ใต้ท้องรถน้องอยู่ยังไง เดี๋ยวเราจะอัปเดตอีกทีหนึ่งตอนที่น้องมาถึงบ้านแม่กิ่งแล้วค่ะ เพราะเห็นหลานบอกว่า เขาจะมาส่งวันนี้ แต่ไม่รู้กี่โมง ยังไงก็ฝากสมาชิกตัวน้อยอีกตัวหนึ่งด้วยนะคะ เล่นกันได้ไม่มีเหนื่อยค่ะ